ที่วังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานงานช่าง พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ไปขุดลอกคลองระบายน้ำค่ะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานงานช่างค่ะ พร้อมยานพาหนะแล้วก็เครื่องจักรกลร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ไปขุดลอกคลองระบายน้ำลำน้ำจันทร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นการสนับสนุนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดเลยนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่บ้านน้ำจันทร์ตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ซึ่งเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเลยค่ะ ประกอบกับช่วงนี้ก็มีมรสุมมีกำลังปานกลางที่เข้ามาสมทบขึ้นอีกค่ะ
ซึ่งที่จะต้องมาเร่งขุดลอกนะคะเป็นเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุน้ำป่าจากห้วยน้ำจันทร์ค่ะได้ไหลทะลักลงมาจากพื้นที่ตอนบนเข้าหลากท่วมบ้านในหมู่บ้านน้ำจันทร์ตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ยกว่า 30 หลังคาเรือนนะคะพื้นที่ชุมชนตำบลหนองงิ้วมีลักษณะเป็นที่ลุ่มต่ำติดภูเขาค่ะและลำห้วยสายหลักตื้นเขินส่งผลให้เมื่อฝนตกหนักนะคะน้ำป่าที่ไหลลงมาจากพื้นที่ตอนบนไม่สามารถระบายได้ทันค่ะจนเกิดภาวะน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในเขตบ้านน้ำจันและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะซึ่งสร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนและก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและสถานที่สาธารณประโยชน์อย่างมากนะคะก็เลยต้องมาเร่งขุดลอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะพายุก็มาใหม่แบบนี้ก็อาจจะหวั่นเกิดเหตุซ้ำนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็เร่งขุดลอกไว้ก่อน
ค่ะ ช่วงพายุก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดพายุหนองฟ้า น้องฟ้าหนองฟ้านะคะ
หลายพายุมากค่ะน้ำฝน
ใช่หลายพายุก่อนหน้านี้นะคะที่วังสะพุงเขาก็น้ำท่วมเหมือนกันแต่ว่าโชคดีหน่อยเพราะเป็นช่วงระยะสั้นประมาณ
ค่ะ
2-3 วันน้ำก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแหละ นะคะดีเลยที่พี่ทหารมาสนับสนุนแบบนี้
ค่ะก่อน ใช่ เพราะก่อนหน้านี้มีพายุอยู่2ลูก
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะก็มาอีก2ลูก
อืม
นี่แหละค่ะก็หวั่นว่าจะเกิดเหตุทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะคะก็มีพี่ๆทหารมาคอยช่วยป้องกันไว้ก่อนนะคะ
อืม ค่ะ